สวัสดีค่ะทุกคน สาวสายฝอนะคะ หลายคนก็คงเจอผู้ชายดีๆแล้วนะคะ แล้วก็กำลังทำความรู้จักกันใช้เวลาพูดคุยวิดีโอคอล มีการนัดเดทพบปะกัน พิจารณาว่าจะต่อหรือไม่ต่อความสัมพันธ์ คนนี้ผ่านไม่ผ่านนะคะ หลายคนเพิ่งเริ่มต้น คนที่ฉลาดพอตัวพิจารณาได้ว่าผู้ชายที่กำลังคุยด้วยเนี่ย ตัวจริงหรือตัวไม่จริง ตัวปลอม โจร สแกมเมอร์ ก็ว่ากันไปนะคะ หลายคนพิจารณาไม่ได้ ติดต่อมาระยะหนึ่งแล้ว เจอแต่คนลอกหลอกนะคะ โปรดเห็นใจนะคุณ คุณให้โอ๊ตหาให้โปรดช่วยไม่ได้เลยจริงๆ โปรดไม่มีใครที่รู้จักนะคะ หรือคุณไปให้คนอื่นหาให้ คุณไว้ใจคนคนนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือคุณไปเสียเงินจ้างบริษัทจัดหาคู่ คุณมีเงิน แล้วคุณอยากจะใช้บริการตรงนั้น ก็ตามสะดวกนะคะ โปรดไม่มีข้อมูลหรอกว่าบริษัทจัดหาคู่เนี่ย เขาทำอะไรยังไงให้กับคนที่มาจ้าง ฝรั่งเขาเลือกให้อ่ะ จะถูกใจคุณหรือไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลายๆคู่ที่ประสบความสำเร็จในการแต่งงานกัน ความสำเร็จเฉพาะการแต่งงาน ก็ไม่ได้บอกว่าชีวิตหลังจากแต่งงานจะมีความสุขแบบที่ผู้หญิงต้องการทุกคู่บอกไม่ได้เลยนะคะ ใครที่ติดต่อเอง คุณต้องมั่นใจในภาษาอังกฤษว่าสามารถติดต่อสื่อสารรู้เรื่อง สามารถพูดคุยกับคนอื่นๆได้ โดยเฉพาะผู้ชายที่คุณจะเลือกเข้ามาเป็นคนในชีวิตคุณนะคะ คุณต้องพยายามเป็นคนที่ไม่หลง ไม่หลงตัวเองว่ามีคนมาติดต่อกับฉันแล้วเนี่ย เพราะฉันดี เพราะฉันสวย ฉันเป็นที่สนใจหรือใดๆ ไม่หลงตัวเองนะคะ และไม่หลงผู้ชายด้วยนะคะ คุณอย่าเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายนะคะ คุณต้องเป็นคนที่ขี้สงสัยและระแวงไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย ผู้ร้ายในคราบผู้ดีมีเยอะนะคะ ใครที่พูดจาหวานๆกับคุณมากๆ หวานเลี่ยนหวานเกิน สงสัยไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่แล้ว คนทั่วๆไปอ่ะ เขาไม่มาพูดจาหวานเลี่ยนหวานเกินพร่ำเพรื่อหรอกค่ะ ให้สงสัยไว้ก่อนว่าไม่ใช่แล้วนะ คนที่คุณคุยด้วยแล้วคุณเลือกเขาเนี่ย ให้เลือกคนที่มีงานทำ แล้วอาชีพอะไรล่ะ คุณก็พิจารณาเอาตามความชอบนะคะ คุณต้องหาข้อมูลในอาชีพต่างๆด้วยว่าอาชีพที่เขาบอกมาเนี่ย มันเป็นยังไง มีรายได้แค่ไหน แล้วคุณพอใจไหม ถ้าคุณไม่พอใจ คุณก็เปลี่ยน เปลี่ยนคนใหม่นะคะ อย่าไปเสียเวลากับคนที่คุณไม่โอเค คนที่คุณไม่ถูกใจว่างั้นนะคะ อย่าหลงรูปร่างหน้าตา ดูดีหล่อ หรือการแต่งตัวที่ดูดี เพราะสิ่งภายนอกเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพลวงทำให้คุณลุ่มหลง ให้คุณเผลอไผล แล้วก็เป็นเหยื่อของผู้ร้ายได้ง่ายๆนะคะ คุณคุยกับคน แล้วคุณก็สังเกตการพูดคุย คุณเลือกคุยกับคนที่เขาพูดถึงสิ่งที่มันเป็นไปได้ จับต้องได้ ไม่ใช่สร้างภาพให้คุณเพ้อฝัน ให้คุณมีความหวังลมๆแรงๆแบบนี้ไม่เอานะคะ แล้วคุณก็ต้องฟัง เขา แล้วพิจารณาว่าแล้วเขาฟังคุณไหม ไม่ใช่ว่าคุยกันไปนี่คุยกันคนละเรื่อง เขาคุยเรื่องนึง คุณคุยเรื่องนึง แล้วคุณก็ยังคงคุยกับเขาต่อไปเรื่อยๆ สรุปไม่รู้คุยอะไรกัน คุยกันคนละเรื่องนะคะ ใครที่ บอกให้คุณรู้ว่า ฉันเป็นคนมีหน้าที่การงานดีนะ ฉันเป็นคนรวย ฉันมีเงินเยอะ ฉัน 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 พรีเซนต์ตัวเองที่ดูแล้ว เลิศหรูเกินจริง พวกนี้เนี่ย ตัดทิ้งนะคะ ให้คิดไว้ก่อนว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ของจริงแล้ว มาให้ฉันมโนแบบเนี้ย คือเราต้องคิดด้านลบไว้มากกว่าด้านบวกนะคะ แล้วเราจะ ปลอดภัย ใครที่ หลงตัวเอง หลงผู้ชาย แล้วก็ดีใจหลงระเริงว่ามีคนมาติดต่อฉันแล้ว เราก็ไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ แม้กระทั่งว่ามีความสงสัยในตัวเขาแล้วอะก็ยัง ติดต่อกันต่อไปอะไม่ยอมปล่อยเขาง่ายๆ แบบนี้อันตรายนะคะ เสี่ยงมากๆนะคะ คือในใจเราอะเราก็อยากได้ฝรั่งสักคนนึงอะแหละ แต่เราก็ต้องเป็นคนที่ไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะคะ ที่สำคัญภาษานะคะ ฝึกไว้ ให้เก่งๆมากขึ้น สื่อสารกับคนได้รู้เรื่องมากขึ้น คุณก็จะมี ไหวพริบ ในการพิจารณามากขึ้น เพราะคุณรู้ภาษาไง คุณก็ต้องสังเกตว่า เอ๊ะ ที่เขาสื่อสารมา เอ๊ะ เขาเป็นคนฝรั่งประเทศนี้ อ่ะ ประเทศนี้ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็มีอาชีพการงานที่ ดูแล้วก็น่าจะฉลาดหรือเปล่า แล้วทำไมเขาใช้ภาษาอังกฤษ แบบไม่ค่อยถูกต้องเลย ทำไมเขาใช้ภาษาอังกฤษเหมือนคนที่ไม่ค่อยฉลาดไม่มีการศึกษา คุณก็ต้องรู้จักสังเกตตรงนี้นะคะ ใครที่ติดต่อกับฝรั่ง แล้วสื่อสารกันไม่ค่อยแน่ใจไม่มั่นใจภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะคะ สอบถามป้าโอ๊ตได้นะ ถ้าคุณถามมาป้าโอ๊ตก็จะตอบให้ ตามที่ป้าโอ๊ตคิดและพิจารณาจากข้อมูลที่คุณให้มานะคะ ใครที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะคะ สอบถามส่วนตัวมานะ เพราะว่าป้าโอ๊ตรับได้ไม่เยอะนะคะ เวลาแน่นมากเลยตอนนี้ทำงานทำความสะอาดบ้านข้างนอกด้วย สอนภาษาอังกฤษที่บ้านด้วยนะคะ เวลาแน่นเอียดเลยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มีอะไรก็ถามถามกันนะคะ ฝากข้อความเอาไว้ หรือถ้าคุณไม่อยากออกสื่อตรงนี้นะคะ คุณเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ นะคะโป๊ตมีลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วเข้าไปแล้วคุณก็ฝากข้อความสอบถามในนั้นได้ ถ่ายรูปหน้าแชทมา ถามได้ว่าเออหนูเข้าใจแบบนี้เขาพูดแบบนี้มันคืออะไรยังไง โปจะพิจารณาแล้วตอบกลับไปให้นะคะ หรือถ้าอยากคุยส่วนตัวแล้วเรานัดไลน์คุยกันได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ